สวัสดีครับผมตอนอยู่กับรายการสนทนาภาษานิวผมรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆของสโมสรนิวคาสเซิลและสถิติที่น่าสนใจครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วครับผม มาเก็บตกหลังเกมครับผมที่ วันนี้ผมเก็บ 3 แต้มได้แล้วผมในการบุกไปชนะเซาแธมป์ตันทีมบนของตารางด้วยสกอร์3-1นะครับผมเรียกว่าเป็นเกมที่ ทุกอย่างทำได้ดีแล้วก็ เล่นได้ตามจังหวะตามเทคนิคทุกอย่างแต่ก็ยังมีจุดเล็กน้อยผมที่เราต้องมาติงกันก่อนนะผมแต่ว่าวันนี้ถือว่า ถ้าให้พูดจากภาพรวมเต็ม 10 วันนี้ถือว่าเอาไป 8.5 นะผมก็ถือว่ายังดีนะคนแต่ว่า มีบางจังหวะที่ยังต้องไปแก้ไขนะเรามาเริ่มที่ line up 11ผู้เล่นตัวจริงในเกมวันนี้ก่อนนะผม ผู้สามตัวผมใช้เป็นมาตินดูบาก้า แบ็กซ้ายลุยส์ฮอลแบ็กขวาเป็นลิฟาเมนโตผมเซนเตอร์เป็นแดนเบิร์นจับคู่กับฟาเบียนแชร์3ตัวกลางครับผมเป็นโจลิงตันโตนาลีและบูโน่กิมาไลและ3ตัวหน้าก็น่าจะเป็นแก๊งเดิมผมปีกซ้ายกอร์ดอน ปีกขวาเมอร์ฟี่หน้าเป้าอีซักนะครับก็เรียกว่า line up วันนี้ผมเปลี่ยนจากเกมที่แพ้บอร์นมัธแค่1ตำแหน่งเท่านั้นนะก็คือเซนเตอร์แบ็คผมก็เปลี่ยนจากทางด้านของบอตแมนเป็นฟาเบียนแชร์ผมที่เหลือก็คือตำแหน่งเดิมเลยสำหรับรูปเกมในวันนี้นะก็เรียกว่าครึ่งแรกเป็น ครึ่งที่คิดว่า10นาทีแรกทางด้านของทีมเราได้บุกตลอดเลยผมก็ได้โอกาสยิงประตูทำประตูใส่นะครับผม แต่ใครจะไปเชื่อ10นาทีแรก โดนเลยทุกคน เซาแธมป์ตันได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่10จากเจมส์เบดาริกนะผมเป็นลูกเปิดคอสเข้าไปแล้วโหม่งช็อกสิครับแบบนั้น คือแบบโดนนำไปก่อนเนี่ย 1-0 แบบนาทีที่10แล้วคือ10นาทีแรกเห็นเลยผมว่า นิวคาสเซิลน่ะ ได้ครองเกมเยอะกว่าชัดเจนได้โอกาสเข้าทำบุกใส่แต่กลายว่า เซาแธมป์ตันครับเขาใช้จังหวะแรกนั่นคือจังหวะแรกในเกมของเขานะเว้ย ใช้จังหวะแรกแล้วทำประตูใส่นิวได้เลยบอกเลยว่า โดนก่อนนะครับผม คือในใจคิดว่าถ้าโดนก่อนนี่ อาจจะกลับมายากด้วยนะเพราะว่า สถิติฤดูกาลนี้ผมนิวคาสเซิลโดนนำไปก่อนนะสามารถพลิกกลับมาชนะได้เพียงแค่3เกมเท่านั้นนะผมก็เรียกว่า เป็นสถิติที่ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะว่าโดนก่อนแล้วจะกลับมายากเมื่อ ไปเสียจุดโทษนะครับผมและคนที่สังหารเข้าไปก็คืออีซัก ยิงก็ไม่มีอะไรพลาดในนาทีที่26นะผม ทำให้ตีเสมอเป็น1-1ก็เรียกว่า โมเมนตัมเหวี่ยงกลับมาทางนิวคาสเซิลแน่นอนนะผมหลังจากเขาเสียประตูเซาแธมป์ตันเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูแล้วบอกเลยว่าโมเมนตัมแทบจะพังเลยนะคือถ้า เขาไม่เสียประตูอ่ะเกมยังพออยู่ในมือของเซาได้แต่ถ้าเซาแธมป์ตันเสียประตูเมื่อไหร่เกมจะเจ๊งทันทีของทางเซาแธมป์ตันพอโดนลูก1ปุ๊บลูก2ลูก3อย่างเงี้ยจะไหลทันทีซึ่งก็ใช่ครับ เพราะว่านาที30อีซักก็บวกอีก1สกอร์เป็นของตัวเองผมแล้วก็ ยิงพลิกแซงเป็น2-1ก็เรียกว่า ทุกอย่างเข้าทางนิวคาสเซิลหมดแล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าจะครองเกมทำเองได้ไหมและสุดท้ายก็จบครึ่งแรกสกอร์นี้ผมด้วยสกอร์2-1นะผม อีซักก็เหมา2ในครึ่งแรกนะผม ครึ่งหลังนะผมก็เรียกว่าก็ยังคงเป็นนิวคาสเซิลนะทุกคนที่ยังได้บุกเอ็นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ มาทำประตูได้ต่อผมลูกนี้ต้องชื่นชมนะผมทางด้านของกอร์ดอนนะผมเรียกว่าจ่ายดีนะคนแล้วก็โตลี่หลุดไปเลยแบบที่ ไม่มีใคร ที่นี่คือไม่มีผู้เล่นนิวคาสเซิลไม่มีผู้เล่นเซาแธมป์ตันเลยโตนาลี่หลุดคนเดียวแล้วไปยิงคนเดียวเลยนะผมให้นำห่างไป 3-1 ลูกนี้ก็ถือว่า ก็ต้องชื่นชมนะผมเพราะว่า กอร์ดอนจ่ายดีด้วยนะครับผมส่วนผู้เล่นเซาแธมป์ตันนี้ก็คือพลาดใหญ่หลวงเลยก็คือไม่มีใครไปประกบทางด้านของโตนาลี่เลยผมก็ทำให้โตนาลี่ซัดเข้าไปแบบ ชิวๆ 3-1 ผม ส่วนช่วงประมาณท้ายๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านิว เราก็จะเริ่มผ่อนเกมลงนะผมก็เห็นว่าเริ่มไม่บุกมากขึ้นนะครับผมเรียกว่าเริ่มรักษาสกอร์มากกว่านะผมก็ คิดว่าจบ 3-1 น่าจะเป็นสกอร์ดีผมแต่ว่าก็ช่วงท้ายเกมเนี่ย มีแอบเสียเล็กๆนะทุกคนมีจังหวะที่ทางด้านของผู้เล่นเซาแธมป์ตันผมยิงประตูเข้าไปแล้ว ไล่มาเป็น2-3ผมมาคัส เฟร์นันเดส แต่ก็ โชคดีทุกคนมันล้ำหน้าคือถ้ามันเป็น 2-3 จริงๆอ่ะบอกเลยว่า แบบ จะเสียนะทุกคนท้ายเกมแบบคือนำ 1-3 กับนำกับ 2-3 นี่มันคนละรูปแบบนะถ้า 1-3 ยังพอผ่อนเกมยังพอชิลได้แต่ถ้า 2-3 ผลต่างมันแค่1ประตูทุกคนมันก็ โอเคแต่ถือว่าเราผ่านไปได้ครับผมสุดท้ายก็ไม่ได้มีประตูอะไรเพิ่มจบ 3-1 ครับผมเก็บ3แต้มยัดใส่กระเป๋าต่อเนื่องผมก็เรียกว่าเป็นเกมที่ ทำได้ดีครับผมสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลแต่ก็ยังดีได้ไม่สุดนะครับผม เรามาประเมินผู้เล่นกันดีกว่าว่าเกมวันนี้ใครเล่นยังไงบ้างครับ เอาตามตำแหน่งเลย มาร์ติน ดูบราฟก้า ผมวันนี้ก็ถือว่า ไอ้ลูกแรกที่เสียก็ไม่โทษแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลูกที่โอ้โหคอร์สมาแบบนั้นเปิดมาก็เรียกว่าก็ต้องชื่นชมทางด้านของผู้เล่นเซาแธมป์ตันด้วยที่ ทำได้ดีครับผมในลูกคอร์สแบบนั้นนะผมก็มาร์ติน ดูบราฟก้าถือว่าตามมาตรฐานผมวันนี้ถือว่าเล่นดีแล้วก็มีเซฟอยู่ หลายๆช็อตนะผมแต่ก็เป็นช็อตที่ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วก็นิวคาสแล้วก็ทางด้านของเซาแธมป์ตันเนี่ยก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นของสำหรับตัวรุกเนาะก็ทำให้วันนี้ดูบราฟก้าไม่เจองานหนักมาก ลุยส์ฮอล แบ็กซ้ายแบ็กขวาวันนี้ผมแบ็กซ้ายคาร์ลอนลุยส์ฮอลก็เล่นได้ตามมาตรฐานที่ตัวเองจะเป็นผมก็ไม่ได้มีจังหวะโชงชางผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะผมก็ถือว่าผ่านตามมาตรฐานตัวเองแบ็กขวาผม ลิฟาเมนโตถือว่า เล่นได้ตามแท็กติกที่ตัวเองเป็นมาตรฐานที่ตัวเองเป็นนะผมก็ถือว่า ผ่าน นะผมเซนเตอร์วันนี้แดเบิร์นกับทางด้านของฟาเบนแชร์วิจารณ์คู่เลยแล้วกันเนาะก็ถือว่า ทำได้ดีทั้งคู่เลยผมวันนี้ถือว่าช่วยกันในการสกัดให้เกมรุกของเซาแธมป์ตันไม่ทำงานนะผมก็ถือว่าปิดพวกตัวอันตรายของทางเซาแธมป์ตันได้หมดถือว่าผ่านนะผมเรามาดูที่กองกลางบ้างผมว่ามีโจลินตันโตนาลี่และก็บูโน่เนาะเอาโจลินตันนะครับผมโจลินตันถือว่าวันนี้อ่านเกมได้ดีผมอ่านเกมได้ขาดมีจังหวะตัดบอลสวยๆอะไรต่างๆช่วยเปลี่ยนจากรุกเป็นรับได้ดี นะครับ ซานโดโตนาลี่วันนี้1ประตูผมก็เรียกว่าไอ้จังหวะที่ยิงขึ้นนำ 3-1 เนี่ยก็ถือว่าโอ้โห คุณสุดยอดมากนะผมสามารถหลุดไปยิงคนเดียวได้ถือว่า ก็ต้องชื่นชมทางด้านโตนาลี่ผมที่สามารถวันนี้เล่นได้ดีพอสมควรเลย ส่วนบูโน่กิมาไลผมวันนี้อยากจะติบูโน่นิดนึงนะเพราะว่าการออกบอลของบูโน่เนี่ยคิดช้าทำช้าก็เสียเร็วแล้วทำให้ผู้เล่นเซาแธมป์ตันเนี่ยมาจับบอลมาดักบอลได้ผมก็เป็นสิ่งที่บูโน่ต้องไปปรับนะทุกคนเพราะว่าการจ่ายบอลช้าเนี่ยมันทำให้คู่แข่งอ่ะ ประกบถึงตัวเข้ามาถึงตัวได้เร็วแล้วก็ส่งผลต่อการเล่นอย่างแน่นอนผมเพราะว่าถ้าคุณยังเจอทีมแบบใหญ่กว่านี้อย่างจะเจอเซาแธมป์ตันนี่อาจจะยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าผู้เล่น speed ของเขาอาจจะยังไม่ได้เร็วมากแต่ถ้าคุณลองไปเจอพวกทีมหัวตาราง Big Six อะไรพวกเนี้ย แล้วคุณจ่ายบอลช้าเสียบอลแบบเนี้ยคุณอาจจะโดนฉกแล้วก็ไปแย่งได้เลยผมแล้วก็เสียประตูซึ่งมันจะแบบ ไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นะผม เรามาดูที่3ตัวบนบ้างนะผมแอนโทนีกอร์ดอนนะครับกอร์ดอนก็ถือว่าวันนี้ได้1แอสซิสต์นะ ให้กับทางด้านของโตนาลียิงก็ถือว่าวันนี้กอร์ดอนตามมาตรฐานเลยครับผมมีจังหวะเลี้ยงจงเลี้ยงจี้แล้วก็จ่ายอะไรอย่างนี้ถือว่าทำได้ดีเลยมีโอกาสได้ลองยิงด้วยผมแต่ว่าก็ หลุดไปบ้างไม่เข้าบ้างก็เป็นถือว่าเป็นจังหวะฟุตบอลเนาะ ส่วนเมอร์ฟี่ครับผมวันนี้เมอร์ฟี่ก็ปีกขวา ทำได้ตามมาตรฐานที่ตัวเองจะเป็นนะทุกคนแต่ถือว่า ก็ยังคงต้อง เล่นให้ดีต่อไปนะผมสำหรับปีกขวาก็ผมก็ยังคงพูดอยู่เสมอว่าปีกขวาคือตำแหน่งที่นิวคาสเซิลต้องการมากที่สุดในตอนนี้ผมซึ่งแน่นอนว่าตลาดซัมเมอร์นี้ก็ต้อง เอาให้ได้ปีกขวาผมเอามาสักตัวใครก็ได้เอามานะครับผมเพื่อมาทดแทนด้านของเมอร์ฟี่ด้วยที่อายุอานามก็มากขึ้นผมก็ต้องหาตัวที่ดีกว่านี้ผม ส่วนตำแหน่งที่ผมจะคงพูดไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คืออีซักนะคน2ประตูในวันนี้แล้วประตูแรกคือจุดโทษเรียกตีเสมอประตู2คือประตูพลิกแตกนะผม เรียกว่าถ้าไม่มีเขาวันนี้นะผมบอกเลยว่าอาจจะ เป็นเกมที่ยากสมควรสำหรับนิวคาสเซิลแต่สุดท้ายก็ ได้อีซักมาผมแล้วก็ยิง 2 ประตูทำให้ทีมก็สามารถเก็บ 3 แต้มได้นะผมก็ถ้าให้เลือก man of the match วันนี้อีซักแน่นอนผม 2 ประตูทำให้ทีมชนะได้นะครับผม สำหรับตารางคะแนนในตอนนี้ผมเรียกว่าสัปดาห์นี้คือตอนนี้เราแข่งแค่คู่วันเสาร์ก่อนผมคู่อาทิตย์ยังไม่รู้ผมว่าจะเป็นยังไงบ้างผมแต่ตอนนี้แบบ real time นะนิวคาสเซิลจะอยู่อันดับ 5 นะผม มีทั้งหมด 41 คะแนนนะผมก็เรียกว่า สัปดาห์นี้การันตี top five แน่นอนนะผมเราก็จะโฟกัสสัปดาห์ต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยไปเรื่อยๆผมก็เรียกว่าถ้าทีมเรายังฟอร์มมาตรฐานได้เท่านี้อยู่เรื่อยๆก็ถือว่าโอเคครับผมไปเรื่อยๆนะแล้วก็นัดต่อไปนะผมจะ แข่งวันที่ 1 กุมภาพันธ์แล้วผมจะเจอกับทางด้านของฟูแล่มซึ่งเล่นในบ้านผมก็เรียกว่าอาจจะไม่ใช่งานหนักมากแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ